ปู้
Nautilus, the Titan of the Depths,
วู้ คือแบบคือผมพูดตรงๆเลยโอเคทุกคนก็ได้จะรู้ทุกคนเห็น leak ว่ามันเป็นน็อตแล้วก็ทุกคนเคยเห็นภาพเชี่ยนี่ต้องคือถ้าใครเล่น Wild Rift อ่ะมันก็ต้องกดติดตามกลุ่ม WildRift หรือมี suggestion ขึ้นมาใน Facebook เพราะเรา stream ใน Facebook เราก็ต้องเห็นบ้างแหละ แต่ผมก็อดตื่นเต้นไม่ได้ว่ะโอเคผมจะพูดไว้ตรงนี้เลยนะตัวละครนี้คือตัวละครวัดตัวละครที่ผมเล่นเก่งที่สุดละ ใช่เว้ย อันนี้คือแบบ main ผม มันคือที่สุดแล้วเว้ย feel แบบไอ้เหี้ยมันแบบถ้าผมเล่นเทสเก่งผมเล่นยูมิเก่งไอ้เหี้ยนี่คือแบบคูณ10ของพวกนั้น อันนี้คือ the best of the best ผมชอบเล่นมากผมโคตร main ผมโคตรมั่นใจ แล้วแบบดู detail บนตัวละครนี่แบบโคตรดีอ่ะ เชี่ย
is being Atlantis and emerging from the deepest, darkest corner of the ocean.
แล้วแบบทุกคนคิดดูดิแบบปีเนี้ยแบบพวกเราแบบชาว main sup อะโอเค เช่น ยูมิคาม่าเซตนอติลัส แล้วก็เดี๋ยวมีพายใช่ไหมเออเชี่ย แบบ
Nautilus is a tanky support
oh my god what the heck แม่งโคตรเยี่ยว
full of can drag their enemies to the
support อะ
hook,
เดี๋ยวฮะ
line,
เดี๋ยวฮะ ฮะ
and sink a target
ฮะ อ่า
with their enemies to the abyss.
ไม่ตรงปก ไม่ตรงปกหรือเขาปรับภาพต่ำ ผมจะคิดในแง่ดีว่าเขาปรับภาพต่ำแล้วงั้นแต่เงาคมชัดเลย ผมเริ่มกลัวแล้วเนี่ยโอเคแต่ไม่เป็นไรมากโอเค
Hook,
คือ skill มันดีมากเว้ยทุกคนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผม
line, and sink a target with Nautilus's first ability,
สอน ตัวนี้เดี๋ยวผมสอนเว้ย จริงจัง
Lifeline.
ไอ้เหี้ย skill หนึ่งเนี่ย
Then,
โคตรบรมโกง
lock him in place with his passive,
มันคือดึงแต่ว่าดึงเนี้ยมันพิเศษทุกคน
Staggering
มันเป็นดึงแบบ มันคล้ายๆเทรชกับบิทแข้งผสมกันคือของเทรชเนี่ยมันจะเป็น stun แล้วค่อยลากมาแต่อันนี้เนี่ย มันจะเป็น มันดึงข้ามขึงไม่ได้โอเค แต่ว่ามันจะเป็นดึงแล้วเรากับอีกฝั่งเนี่ยเข้ามาเจอกันแบบเขาเข้ามา20แล้วเข้าไป80แล้วมันก็จะเป็น stun
Blow.
เนี่ยมันจะเป็นดึงบวก stun get ปะแล้วเราก็จะโอเคเดี๋ยวผม ก็อธิบาย
On his first cooldown, attacking an enemy briefly wakes them for follow-up damage.
skill ทีหลังแล้วกันจริงๆแล้ว โอเคเพราะว่าเดี๋ยวมันยาว เพราะว่าไอ้ผมแบบผมจะขี้โม้นานมากเลย
His second ability,
เว้ย
Titan's Wrath, grants Nautilus a shield and a release of damage on his next few basic attacks.
อันนี้ก็แค่แบบกดแล้วได้โล่ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีเยอะกว่านั้นแต่เดี๋ยวผมค่อยบอกเหมือนเดิม
Riptide calls upon the power of the ocean and creates slowing tremors
อันนี้คือ skill ทีเด็ดเว้ยคือผมบอกผมจะไม่บอกแต่ ผมก็บอกตลอดเลยโอเคมันคือทีเด็ดเพราะอะไร
and
damage อันเนี้ยมัน
calls upon the power of the
สามารถโดนได้3ครั้งถ้าเรากด skill นี้แล้วอีกฝั่งเดินออกเนี่ยมันเขาจะโดน damage โคตรแรงโอเคปะ
ocean and creates slowing tremors in a circle.
งั้นก็ slow ต่อด้วย แต่ ulti เนี่ยคือ the best of the best
And give them a taste of the salty sea.
และนี่คือเพื่อนซี้คู่ขาของไคสาที่ดีที่สุดแล้วเว้ย นอติลุสกับไคสาคือเพื่อนซี้กันตลอดไป มันคือแบบไอ้เหี้ยเอ้ย มันคือเหมือน อะไรดีวะ มันคือเหมือนกับเฟรนช์ฟรายกับซอสมะเขือเทศ แม่งคือแบบเหมือนช้อนกับส้อมอะแม่งคือเหมือนกับ นั่นแหละ มันคือคู่หูอะโอเคปะ the best เลย
Depth Charge.
the best
Summon
เพราะว่า ulti นอตเนี่ย ระหว่างทางเนี่ย โอเค ระหว่างทางเนี่ย
and give them a taste of the salty sea
ระหว่างทางอะโดนยกเหมือนกับคนปลายทางเลย เข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา engage ของนอตเวลาหรือเวลามันเปิดไฟอะมันจะดึงคนหน้าสุด แล้วมันจะ ulti หลังสุด ทุกคนจะโดนยกหมด แล้วไอ้ mark ของไคสาจะขึ้นทุกคนเลย และไคสาอะสามารถแบบถึงเขาละ ระหว่างที่โดนยก อยู่ตั้มไคสาบินเข้ามา
with his
burst ตาย แล้วก็เล่นต่อได้แบบคือแบ็คคือโหดมาก
depth charge.
เลนดี teamfight ดีเล่นกับ ไคสาโหดจัด
Summon a terrifying shockwave that chases down an enemy champion and
เนาะ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยจะโดนระหว่างทางด้วยเนาะโอเค
Why do I hear the Blood
คือไพ่เนี่ยผมทั้งดีใจแล้วก็ ไม่ค่อยดีใจที่มันมาโอเคเพราะว่า มันคือตัวแบบโคตรอภิมหาความ แรงอะ คือใช่แต่โอเคฟังก่อนเพราะว่า แต่ถ้าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง WildRift หรือว่าประวัติศาสตร์ WildRift เนี่ยดาเลียสเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยในลีกคอมเนี่ยก็จะเรียกเป็นตัว rank ก็ได้เหมือนกันนะ ไม่มีในแบบมีแต่น้อยโคตรคือแบบมันจะเป็นลัทธิดาเลียสแล้วก็เล่นกันแต่ในนั้น แต่ว่า เพราะว่าด้วย mechanic reset ของมันเนาะแต่ว่าไพ่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเข้าข่ายเดียวกับดาเรียสอาจจะมีโอกาสโหดสูง ใช่ ไหม
Harbor Viper is crossing names off of
มันคื อ support assassin
his list and collecting bounties,
มันคือ support ที่
also in the support
โชว์ท่าแบบไล่ฆ่าคนน่ะมันไม่ใช่ support ที่ อุ๊ย เพื่อนโดนเดี๋ยวกูช่วยมันคืออุ๊ยเพื่อนโดนเดี๋ยวกูฆ่าให้มันเป็น feel นั้นมันเป็น feel นั้นเว้ยมันคือมันจะเรียกว่า support เห็นแก่ตัวก็ได้ด้วยเพราะมันคืออย่างนั้นโอเค
role.
มันคือ support ที่แบบ
Pyke is a support assassin.
คนในทีมอ่ะจะต้องแบบ
While most supports protect their allies and thrive in lane,
เล่น ให้ sup อ่ะคิดดูดิ อารมณ์นั้น เนาะ
he can be anywhere and everywhere,
และเป็นตัวที่ roam เก่งที่แบบ
waiting for the right moment to secure.
เป็นตัวที่แบบเดินเดินเดินโหดเนาะ gank โหด
First off, Pyke cannot increase his maximum health.
สองตัวนี้ gank โหดคู่ที่จริงแล้ว ใช่ไหมแต่ว่า teamfight ของไพไม่ได้ขนาดนั้นยกเว้นจะ
Instead,
reset ด้วย
any health gained from items becomes
ulti ตั้ม มันคือสับของดาเลียสนั่นแหละ
bonus attack damage.
แต่ว่ามันเป็นแบบบนพื้น
His first ability,
มันเป็นเล็ง
Bone Skewer,
มันไม่ใช่ล็อกหัวเพราะฉะนั้นจะโดนแฟลช
can be charged
หุยทำไมดึง ไกลจัง
to throw out his harpoon and yank an enemy towards him.
หมายถึงดึงอีก ฝั่งเข้ามาไกลจัง เลยในคอมนี่ไม่ไกลขนาดนี้หรือเปล่า
Tapping deals damage in front of him.
อ่ะฮะไอ้ท่าหนึ่งอ่ะมันคือจะโอเค what the heck นี่เอาตัวดึงเข้ามาจะครบแล้วหรือเปล่าเนี่ยนอตก็ดึงไพก็ดึงเทรสเข้ามาก่อนหน้านี้ โอเคมีบลิสแครงนี่น่าจะครบแล้วมั้งตัวดึงถ้าได้อ่านจำความได้ใช่ไหม ถ้ากดแล้วปล่อย เลยมัน
When you've got one on the hook, use Phantom Undertow to dash in a line, stunning enemies
จะแทง อ่ะฮะ โอเค อันนี้ก็ dash ไอ้คือไพ่มันคือตัวที่โคตรท่าเสียเลยเว้ยมันแบบมี E flash มันมีแบบQ แล้วก็กลับหลังถ้าอยู่ใกล้เกินคือแบบคือสองตัวเนี้ยผมสอนได้แบบโคตรของโคตรเยอะแบบมันมีท่ายากท่าเซียนท่า advance เยอะมากไพ่กับ น็อต
in the slip. Terrifying ultimate
อันนี้แหละคือ ของจริงเลยตั้มแล้วมัน
from below
reset ทุกคนเห็นปะ
executes enemies at low health.
หุย วิดี เห็นที่หลอดเลือดของ เกปปะ
Fully reset when he claims a kill.
มันมี ขีดให้ด้วย
While he might not be
ว่ามัน execute ได้เมื่อไหร่ โอ้โห easy mode มากเพราะว่ามันจะทำให้เรากะ damage เพื่อนถูก คือถ้าเป็นในคอมอะครับ คือมันจะขึ้นแดงอย่างเงี้ยแหละ แทงแล้วตายแต่มันไม่มีไอ้ขีดขั้นนั้น
Enemy
ว่ามันถึงตรงนี้แล้วแทงตายนะ อย่างเงี้ยถ้าเราเล่นแบบมาชำนาญพอสมควรฮะหรือชินกับ damage เพื่อนอะไรเงี้ย รู้ว่า damage เพื่อนขนาดไหนอะเราจะสามารถ คือทิมที่ดีของไพ่อะมันคือทิมตอนที่แบบ มันไม่ใช่แดงแล้วทิมแต่มันคือยังไม่แดงแล้วพอเพื่อนทำ damage ปุ๊บแดงแล้วเราทิมเลย เข้าใจปะมันจะ react ไม่ทันมันจะ react ยากเนาะ
At low health, fully resetting playing
เพราะมันเป็นพูดตามตรงมันเป็น ulti ที่หลบง่ายพอ สมควร
While he might not be a traditional support,
flash หรือ ไอเนี้ยเขาเรียกอะไรตอนเนี้ย
Pyke isn't entirely selfish. Death from Below grants extra gold to the allies enabling him.
โอเค อีตั้ม โอเค ulti ตั้มตูม
If Pyke's teammates help him hunt down a target,
ulti ตูม ตีดิ ตีดิตีดิตีนะตีดิโอ้บิดแข็งเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันทำให้เล่นง่ายเว้ยดูเรื่องบิดแข็งดิมันไม่ขึ้นแดงใช่ปะแต่ถ้าไพ่ตีครั้งเดียวมันจะแดงทันทีเว้ยแล้วเขาก็
he'll make sure they get
ulti ได้เลยคือมันโคตร easy mode อะโอเค ulti นู่นแล้วก็ cleave แล้วก็แบบตั้มโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหแทงก็ไม่โดนคุณพระ oh my god โอเคไม่เป็นไรผมเกือบตาบอดแต่ก็ไม่เป็นไรโอเค understandable เขายังไม่ เซียนเขายังไม่เซียน
Over the past few weeks, we've been testing one of our biggest gameplay updates, Elemental Rift.
อันนี้ โอเค Elemental Rift
We have loved hearing your feedback and seeing how you harness the power of dragons to heat up your games. Elemental Rift will be making its return this patch as a featured game mode.
โอเคยังเป็นโหมดแนะนำอยู่
Still in testing, it'll look a bit different from the current version.
ยัง test อยู่แบบยังไม่ใช่ โหมดหลัก
Here's a quick preview.
อ่ะฮะผมขอดูหน่อย ว่ามันต่างกันยังไง
Hey everyone, it's Adnan here from the Gameplay team.
อัดนันเมอร์ซา
As a reminder, we have two goals for Elemental Rift.
โอเค
Firstly, we want to reduce the pressure of the early game and give players some breathing room between objective spawns and team fights.
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
We also want to find a better balance between team coordination and individual impact and make it easier for you to showcase your skills and carry your team to victory.
ทำให้ โชว์ skill ทักษะของคุณพาทีมไป คว้าชัยชนะเป็นเรื่องง่ายขึ้น คือเขาบอก อยากได้แบบ
So here's how we think Elemental Rift is going so far in patch 3.1.
ว่าแบบมี space เดี๋ยวนะ อ๋อ plating ยังไม่ห้าโอเคผมเห็นแบบว่า plating แบบหมายถึงในรูปแบบ leak อะไร
So here's how we think Elemental Rift is going so far in patch 3.1.
blah blah
We're satisfied with how often the terrain changes were popping up, with over 85% of games triggering the Elemental Rift,
โอเคเขาชอบที่แบบว่าแบบ terrain หรือว่าแบบเขาเรียกอะไรภูมิประเทศของแบบมันเปลี่ยน ไป
and we're open to making it happen even more often.
อ่ะฮะ
However,
แต่
not many games ended up featuring the big Elder Dragon.
อ่ะฮะ
On one hand, Elder is pretty powerful, so it's okay if it doesn't show up all the time.
อ่ะฮะ
But it should appear a little more often so that you can reasonably use it to win your game if dragon spawns a little later in the game.
ใช่ มังกร ตัวแรก มังกรตัวแรกช้าลงเนี่ยโอเคอันนี้ผมก็รู้อยู่หมายถึงว่า objective แรกเนี่ยมันขึ้นช้าใช่ไหมใน Elemental Rift หรือว่าในแบบในโหมดอนาคตเนี่ยมันดีเว้ยมันจะโฟกัสไปที่การยืนเลนมากขึ้นแบบเขาเรียก micro skill การเล่น 2-2 การเล่น 3-3 มันจะแบบเกิด fight ใหญ่ช้า
About the design of dragon buffs.
อ่ะ ฮะ
This time, we're testing two different versions of the system, and we'd love for you to play with both.
2 เวอร์ชัน ให้เล่น2เวอร์ชัน เลย
One system features multiple dragon elements with more weight given to dragons in the late game.
ระบบแรกจะประกอบด้วยธาตุของมังกรหลายธาตุโดยช่วงท้ายเกม รู้ปะพอผมอ่านคำว่าช่วงท้ายเกมอะผมลืมแล้วว่าประโยคแรกคืออะไร แต่ไม่เป็นไรทุกคน ช่างมัน เดี๋ยว พอมันไลฟ์เดี๋ยวผมสรุปอีกทีหนึงเพราะผมลืม
And the other types will feature a single element per game that grants a stacking buff as you secure more dragons.
อ่าฮะก็คือเป็นมังกรหลายแบบกับมังกรตัวเดียวโถ
These variations are hoping to find a good middle ground between adding an exciting new part of our strategic gameplay
เอ้ยจะพูดให้มัน ยาวทำไมเนี่ยผมงงหมดไอ้เหี้ยยิ่งจำอะไรไม่ค่อยได้อยู่ ฮะ ได้แบบเขาดูเล่นภาพ
while balancing our goals for the map.
สวยจังวะ ทำไมภาพของผมมัน ดูแบบไม่ลื่นขนาดนี้
We can't wait to hear from you as we prepare for Elemental Rift's full release in Patch 3.
จะมาใน 3.3 นะครับ โอเค River mitigation
We've heard from you since the very first open beta
yes please
that disruptive behavior is one of the worst experiences you can have in Wild Rift.
ใช่เว้ยอ่ะ ฮะ ถ้าเพื่อน
Or leaves the game shortly after he leaves, you'll have an opportunity to remake the game without being penalized.
หลุดหรือแม่งจงใจโยน remake ถูกต้อง
A remake results in a loss for the absent player, but for everyone else, it'll be as if the game never happened.
remake โอเค ครับโคตรดี โอเค ดีมากเราจะไม่เสียแต้มฟรี
It also sucks to have a teammate disconnecting midway through a game.
เราจะไม่เจอกับความ น่าหงุดหงิด อ่ะฮะ
So, we'll be rolling out leaver mitigations for losses.
โอเค อันนี้ คือโคตรของโคตรดี
Any players who leave in ranked will now be penalized more harshly on their climb.
โอเค ขอบคุณพระเจ้า โดนลงโทษ
The rest of the team will receive more ranked fortitude or lose less VP.
โอเค โอเค โอ เค ดีมากเขาก็จะบอกว่าแบบ
These features are just
feel แบบว่าเราก็จะ feel แบบเหมือนมีแต้มแบบแต้มใจดีใช่ไหมอารมณ์ นั้นอะไรในเชิงนั้น
one step on our overall journey to make Wild Rift less frustrating to play.
แต้ม แบบความเห็นใจอ่ะ อือ
So you can expect to see more changes with that goal in mind later this year.
โอเค ภายในปีนี้ โอ้ อีกนานเลย my god gameplay โอเค
Lethal Tempo is a new keystone rune
ปิ้วปิ้วปิ้วแล้วก็ โอ้
for champs that love to attack.
โอ้ ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วโอ้
Gradually increase your attack speed.
my god โอเค rune เนี้ยมันคือยิ่งตียิ่งตีเร็วเว้ย จบ ซึ่งมันโคตรโหด
Kraken Slayer is joining Wild Rift as a keystone choice for carries.
Holy crap
We've plundered the bonus true damage on every third attack.
โอเคทุก คนถ้าสำหรับ ใคร ฮะ
Keystone choice for carries.
แป๊บแป๊บ
We've plundered the bonus true damage on every third
โว้ โอเค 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 มันเป็นอย่างนี้เว้ย ผมตอนแรกผมนึกว่ามันจะคือ press the attack โอเค ผมขอเล่าก่อน มันคือ rune ที่ตี 3 ครั้งเนี่ย มันจะโป๊ะ คนนั้นจะเจ็บปรึกเป็นแบบเป็นสมมติ damage แบบ101หรือ2แล้ว หลังจากนั้นอ่ะเขาจะติดเหมือนกับสถานะ debuff ทุกคนคงรู้คำว่า debuff ติดสถานะเชิงลบ โอเค เฮีย debuff อะมันจะติด debuff เว้ย ที่ทำให้คนนั้นโดน damage จากทุกอย่าง ทุกอย่างแรงขึ้น แต่อันนี้เนี่ยดูเหมือนมันจะเป็นแบบ feel แบบตึงตึงโป๊ะอะตึงตึงโป๊ะอะเข้าใจปะ ก็คือยิงทุกๆ3ครั้งจะ ยิงแรง
Wild Rift as a
ทุกคน ไอ้ rune นี้ rune เดียวเนี่ย ทำให้ยูมิเนี่ยแทบจะพัง ในลีกคอมเนี่ยยูมิเป็นตัวที่โกง จนขนาดที่ว่านี่ความโคตรตลกเลย คือไอ้ rune เนี่ยผมจะอธิบายง่ายๆ ถ้าไอ้ฝั่งเลือดเยอะกว่าเรา เราทำ damage จากเขาแรงขึ้น แล้วมันเป็นอย่างนี้เว้ยยูมิเป็นตัวที่ base เลือดหรือสถานะเอ้ยเขาเรียก stat เลือดพื้นฐานของมันนะน้อยที่สุดในเกมเลยเว้ยแม่งก็ rune นี้ไปอ่ะ อีกฝั่งอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เปราะขนาดไหนในเกม โอเคยกเว้นโซน่ามั้ง Rune เนี้ย ทำให้ยูมิ damage โคตรเยอะเลยในคอม จนไม่ใช่ nerf rune นี้นะ ทำให้ยูมิเลือดเพิ่ม เจ๋งปะโคตรเจ๋งเลยนะ หมายถึงวิธีที่เขาจัดการกันตรงนั้นนะซึ่งเฟี้ยวอยู่ feel แบบทำให้ยูมิเอา rune นี้มาไม่แรงเกิน เฟี้ยวอยู่ rune นี้กับยูมินี่คือทีเด็ดดีมากๆดีมากๆ แต่อันก็ว่าเอามากับ ADC อยู่ดี เพราะว่า ADC พูดตามตรงในยุคนี้มันก็มีปัญหาเรื่องค่าแทงคืออัดว่าคือ AD อะมันเหมือนจะมาหลาย patch แล้วเว้ย แต่โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่มันดูแบบมีทรงจะมาขึ้นเรื่อยๆนะแบบมี Lethal มี Kraken Slayer ใช่ไหมเป็น rune แล้วก็มีนี่ Giant Slayer เนาะใช่ไหมแต่ต้องรอดูนะว่ามัน apply เหมือนในคอมหรือเปล่า ซึ่งก็คือ apply กับเวทด้วยใช่ไหมครับเนาะ
For when that will help you
โอเค rune นี้เนี่ย โอเคโอเคโอเค เราต้องมาสู้กันระหว่าง rune นี้กับ Brutal โอเค ผมจะอธิบาย rune นี้ง่ายๆโง่ๆเลยเว้ย เวลาเรา ใช้ skill ใส่อีกฝั่ง มันจะติดเหมือน Ignite mini Ignite แต่ไม่ตัด heal นะ คือจะเป็นเหมือน damage แบบเผาแป๊บหนึ่งอะแล้วมันก็มี cooldown ของมัน เทียบกับ Brutal ผมไม่ชัวร์เลยว่าอะไรเดียวกัน ถูกไหม
If you take damage from a champion that brings you to low health, you'll gain a mini shield. This rune
Rune นี้นี่โคตร situational อะผมโอเคกับทุก rune เลย ผมไม่โอเคกับ rune นี้เว้ย ผมจะบอกให้ มันคือ Maw of Malmortius งงดิ item อะไร ไอเหี้ยดาบกันเวทนะที่ไม่มีใครซื้อเลยเพราะแม่งซื้อบัตรกันหมดยับ โอเค พอเราเลือกถึงจุดหนึ่ง มันจะมีโล่ใหญ่ชิบหายเลยขนาดโอลิเวอร์15มาช่วยเราเว้ย มั้ง Ultimate Shield โอ้โห ตามชื่อจริงกด ulti ได้โล่
After
Oh my god ใช่เหรอวะเนี่ย cooldown เท่าไหร่นี่ และ ulti แต่ละตัวก็ cooldown กึ่งจะนาน ถึงอันนี้ cooldown เร็ว แต่ว่าถ้ามันผูกกับ ulti ใครจะไปใช้วะ dead rune ผมมั่นใจประมาณ 80%ว่า rune นี้จะห่วย
Nimbus Cloak, a new minor
อันนี้โคตรดี ผมโคตรชอบ ผมว่าทุกคนก็จะชอบ เอารอดู
rune in the Inspiration Tree, grants movement speed after casting a summoner spell. The boost in speed when flashing out of a sticky situation may be all you need to get back to the safety of your team.
โอเค มันอยู่ในช่องล่างสุดทุกคน ทำไมอ่านรู้เหรอเพราะสีครับ โอเคจำไว้เลยนะ โอเค ผมไม่นับ ผมเรียกว่า rune ใหญ่ พวก Aftershock พวก Front of Light Conqueror เป็น rune ช่องแรกนะ ช่อง 2 เป็นสีแดง ช่อง 3 เป็นสีเขียว ช่อง 4 เป็นสีฟ้า ช่องนี้จะอยู่ในช่องเดียวกับ Honeyfoot อยู่ในช่องเดียวกับ Pathfinder Situational จัดๆมันดีกับแค่บางตัวจริงๆเว้ย คือเวลากด Flash หรือกด Ignite เนี่ย จะวิ่งเร็วขึ้น rune นี้ the best กับเซตลูกพี่กับอลิสตาโคตรโหดโคตรดี เพราะ 2 ตัวนั้นเนี่ย เวลากดแฟลชเนี่ย มันกำลังอยู่ในช่วงทำท่าเซียน อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลย เซตลูกพี่ E flash และอาจจะไม่ต้อง Protobelt ก็คือวิ่งซิ่งไปนำอีกฝั่งแล้วก็อุ้มกลับมา ถูกไหม
Zealous is a new minor
พระเจ้าช่วยผมด้วยเถอะวะ ทุกคนพร้อมยังวะ ผมชอบมากเลยที่เขายกตัวอย่างกาเลนในชิบหาย กาเลน Demolish Hullbreaker เอายังอะ มันคือ rune ที่พอไม่โอเค ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
Your team.
ผมอธิบายให้ฟังสำหรับคน ที่งงเม็ด
To assist on your split
พอไอเม็ดนี่หมดอะตึ้งตึ้งตึ้งตีครั้งต่อไปมันจะแบบตั้มตีป้อมแบบโคตรแรงประมาณแบบ200-300หรือแบบสี่แบบโอเค
strategies.
มันจะสเกลกับเลือดเราประมาณนั้น อ่ะฮะ
Demolish is a new minor rune in the Inspiration tree.
ตั้ม
If you're
โอ้โห ทุกคน Rejoice ว่ะเรากำลังจะเจอเชนกับการเลนแม่งกำลังจะแบบ split push แบบขั้นเทพแล้วอะ Control Ward ผมต้องรู้สึกยังไงเนาะโอ้โห what the heck เกมจะเปลี่ยนไปแบบ คลั่งอะแบบเวอร์อะ
They detect invisible enemy
จะตรวจจับ unit ของที่มองไม่เห็น
traps
กับ ดัก
and other wards
และวอร์ด
can be destroyed without a sweeping.
แต่ถูกทำลายได้โดยไม่ โอเค ก็คือเหมือนในคอมเลย โอเค ทุกคนผมจะอธิบายให้ มันคือโคตรพ่อวอร์ด คืออะไร มันเป็นวอร์ดที่จับวอร์ดอีกฝั่ง แต่ว่ามันมี drawback อ่ะมันจับ โอเค มันจับวอร์ดอีกฝั่ง มันจับกับดัก มันจับตัวหายตัว แต่ไอ้วอร์ดนี้มันเป็นวอร์ดที่แบบไม่หายตัว งงงงปะคือปักแล้วมันก็โดดอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันก็คือตั้งอยู่อย่างนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมพูดแล้วมันทะลึ่งวะ นั่นแหละมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันไม่หายตัววอร์ดนี้ไม่หายตัวโอเค แล้วผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติแบบซึ่งอะไรกันไม่รู้นะ เราเปลี่ยนเป็น control ward เราไปปักเรากลับบ้านไปเปลี่ยนเป็นอันเดิม แล้ว control ward ไม่น่าแตกปะถูกไหม แล้วเราก็จะห่วง control ward แบบชีพหายวายวอด แล้วก็สามารถเล่นวอร์ดธรรมดาคู่กับ control ward หรือไป control ward คู่กับสแกนนั่นผมไม่รู้ต้องรอดู
But doesn't burden a specific role or item build.
อ่ะฮะ โอ้คุณไม่ต้องกลัวหรอกเขาบอกว่ามันไม่ได้ผูกอยู่กับ item หรืออะไรนะ หรือตำแหน่ง แล้วใครอะคิดว่าใครอะใช่ครับ ไอตำแหน่งไอเฮียขี้ข้าแบบ support ทำไมไม่เอา control ward มาไอเฮียกูอีกอะ ดิ
We hope our private eye is as good as she claims to be, because it looks like someone is on her trail, tormenting your nightmares and making his debut in this wild
เท่จัดเลย แต่แม่งเห็นแล้วหงุดหงิดว่ะนี่คือไอ้แบบเออพี่เลิกเล่นเซนานาซัสเลยโอ้ทำไมถึงเล่นเซนานาซัสเซนาซัสตัวกากตัวหวยพี่เลิกเล่นแม่งเถอะ blah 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 ผมเห็นแล้วเสี้ยนเลยว่ะผมพูดตรงๆ เท่จัด
Pass is Dream Raider Nasus.
เท่มาก อาวุธมันแบบสุดๆไปเลยว่ะ โอ เค
This year, we're experimenting with new ways to get content in Wild Rift.
โอเค
In the Time and Tide update, one of the global events we'll be rolling out in some regions
หนึ่งใน อีเวนต์ระดับโลกที่จะเปิดตัวใน บางภูมิภาค
is themed around the upcoming cosmic skins for Master Yi and Lulu.
โอเคทุกคน ถ้าใครเป็น main Master Yi แล้วไม่มี
You can earn a
skin นี้ เออเราเลิกเป็นเพื่อนกัน อันนี้คือ skin ของ main Master Yi ทุกคนเว้ย for real the best the best the best Yi skin ผมไม่ได้เป็น main Master Yi หรือว่าเป็นรู้จักกับ main Master Yi เยอะขนาดนั้น แต่ผมเชื่อว่าอันนี้คือ one of the best โอเค if not the best โอเคปะ
Tickets can then be exchanged for tokens that can be immediately redeemed
ผมไม่ชอบ skin ลูลูอันนี้
themselves.
เพราะผมแค่ไม่ชอบ Global Icon ก็มีทีมหนึ่งได้ไปอยู่จากทีมไทยทุกคน ชื่อบุรีรัมย์นะฮะ แบบ ต้องไปเชียร์ทีมนี้ดี งานดีฝีมือนะ
Regional qualifiers are happening now
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
to determine the top 24 teams that will earn their way into the competition. So mark your calendars and tune in to experience the journey of these teams as they compete for the Icons Trophy
อย่าลืมไปตามดูเขาบอก
and the glory of being the Season 1 champion.
วิใช่ ถ้วยไอคอนและเกียรติยศของการได้เป็นแชมป์ซีซั่น1 skin โอเค อันนี้คือสำคัญที่สุดแล้ว เวลาผมมาดู Patch Preview for real อันนี้คือแบบ
What connects the Wild West and a futuristic dystopia? <laughs> No, it's not Los Angeles. It's the skin montage. Roll the music.
จัดมา โอเค ผมโคตรเกลียด skin นี้เลย ไม่ใช่เพราะ skin มันไม่สวย ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ชอบอะไรน่ารัก แต่ผมเล่นแล้วแพ้บ่อย ผมไม่รู้เป็นอะไรวะ เวลาผมเล่นนอส skin ที่ผมชอบแพ้เว้ย แต่ skin เนี้ยมันน่ารัก มันจะเดินแบบเดินเหมือนอยู่อวกาศอะ ทุกคนน่าจะชอบ แต่นั่นแหละ โอเค อันนี้ not bad so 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 ฮะ ฮะ โอเค ดูจากที่บุญน่าจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์จากสีแดงเป็นสีส้ม ขอบคุณมาก แต่ ฮะ ได้อยู่มั้ง โอเค ของมิดฟอร์จูนถือว่าแบบ ถือว่าได้อยู่ ก็คือนึกว่านามิ แต่ โอเค ก็นามิมีแล้ว มอร์กาน่า skin นี้โคตรเท่ของเจส อันนี้คือ one of the best skin อีก skin หนึ่งที่เท่ของเจสคือ Full Metal เป็น skin แบบทั้งตัวหุ่นยนต์ แต่ skin นี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบ Star Wars Sci-Fi skin นี่คือแบบ so good เสียงมันแน่น โอ้ในนี้มันดูไม่ค่อยผอมเลยเนาะ ในนั้นมันดูผอมแล้วตัวมันดูแบบไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ ในนี้มันดูแบบติ๊กเดียวเนาะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เท่กว่าในคอม มาแล้วครับ skin เด็กโปกเด็กเกรียน คือผมโอเค ผมขอโทษนะที่ผมตั้งชื่อ skin อย่างนี้ โอเค ให้ทายของใคร โอเค ผมตอบเฉลยเลย ยาสุโอะ ไอพวกเด็กเกรียนยาโอะเนี่ย ชอบ โอเค แต่พูดถึงรีเวนก่อน เท่ skin นี้เท่ เพราะเวลากด ulti ครับ เห็นป่ะมันจะแปลงร่าง เวลากด ulti มันจะเป็นร่างนี้ เวลาชักดาบอะโอเค มันก็จะมีสองร่าง ไอ้เหี้ยนี่คือ skin เด็กเกรียน 100% เว้ย ผมโคตรเกลียดโอ skin นี้เลยเว้ย นั่นแหละเพราะเด็กเกรียนชอบใช้อะ พวก main โออะ ไอ้เหี้ยแบบ โอเคแต่พูดตามตรงนะสอง skin ที่สวยโคตรๆเลยสอง skin นี้เป็นธีมที่ดีมากนะ Nightbreaker กับ Dawnbreaker โอเค อันนี้เฟี้ยวมากเป็น skin ที่มาไม่นานมานี้ของลีกคอมด้วยไม่นานมานี้ของผมกี่ปีวะปีหนึ่งมา แต่เท่ skin ที่เท่เสียงยิงมันได้ อันนี้เสียงยิงมันได้โอเคปะแต่ปืนไม่ค่อยสวยเลย เพราะไฟแพนทิออน ไม่ค่อยใช่แนวทางของผมเท่าไหร่แต่เพราะไฟลูเซียนใช่ อันนี้โคตรดี อันนี้ดีมากเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน ไอ้ skin เฮียนี่ ในคอมเอฟเฟกต์ ulti มองไม่เห็นเลยครับ คือไอ้เหี้ยเชนลงมาแบบไม่รู้ตัว เยโดโคตรเท่เลยวะเพลงแบบ Wild West อะแบบเพลงแบบคาวบอยอะ you know แต่แบบ I don't give a fuck about it โอเค not bad. Ooh boy skin นี้ คือ skin ที่เท่ที่สุดของ Thresh เว้ย Oh shit เชีย ผมพูดตรงๆเลยนะว่าไอ้เหี้ย skin นี้คือ skin ที่ จะเรียกว่าดีที่สุด ในของลีกที่เคยทำมาก็ได้เว้ย อันนี้คือที่สุดเว้ย มันเท่ เอฟเฟกต์ดี มันแบบสวยมัน อย่างนั้นอะเออนั่นนะมันอย่างนั้นแหละ มันแพงด้วย เวลากด ulti เวลากด ulti เปลี่ยนร่างด้วย คือโอเคไม่รู้เขาจะให้เขาโชว์ให้ดูเปล่าเขาคงไม่โชว์แต่แบบมันแบบแรกคือแบบนางฟ้าอะไรอย่างนั้นนะแบบโอ้ so good skin นี่ดีงา มมาก
That's all from us for now. We're looking forward to the release of Patch 3. To the release of
โอเค rewind rewind ให้ทายตัวอะไรแบบว่า โอเค ไม่ใช่Faceless Void ไม่ใช่ ไม่ใช่ซิเลียน
Patch 3.2. Is anyone else getting deja vu?
เย็ดเก้
It's not how much time you have.
โอเค โอเค เพราะว่าเพลงมันขึ้นมาผมแบบเชี่ยเอ้ย เพลง Ekko แล้วก็ โอเค Ekko มา จริง yes of course
It's how you use it.
Don't blink, or you just might miss him. Ekko.
มันคือ assassin ที่เป็นเวท เป็นเวท อารมณ์แบบอาริแต่ตีใกล้
And uses time-altering gizmos
ใช่ มันย้อนเวลาได้เว้ย แต่ว่าย้อนเวลามันมี แบบ
even if it takes him a few tries to get it perfect.
ไอ้ skill ไอ้เนี่ย ไอ้เบสบอลเนี่ยแหละ เนี่ยแหละ
Even if
the best เลย เวลาเอ็กโคเข้าไปเหยียบอ่ะ จะได้ จะคือโอเค อธิบายก่อน คือพอโยนไปครับ อธิบายแค่ skill นะ พอโยนไปมันจะ slow แต่ถ้าเอ็กโคเข้าไปเหยียบอ่ะ มันจะกลายเป็นคนที่อยู่ในจะโดน stun และเอ็กโคจะได้ โล่
it takes him a few tries to get it perfect.
เดี๋ยวดู บึ้ม เห็นปะแล้วโล่โคตรหนา เพราะว่ามันตามพลังเวท เอ็กโคจะกลายเป็นแท้งเทียมได้แป๊บหนึ่งแล้วมันจะเป็น feel แบบ คือ มันเป็น assassin ที่ทำให้teamfight ระเบิดได้อะเพราะไอ้ skill เนี่ย พวกคนเก่งๆเอามันจะ land แบบดักทางอย่างเงี้ย
Expands after traveling a short distance.
โอเคเขาอธิบาย เฮ้ย ใหญ่จังวะ
Will slow
ใหญ่จังวะ เฮ้ย ใหญ่จังวะโอเค
and damage anyone
มันก็คือโยน slow ทุกคน แต่เห็นวงปะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งในตึงตึงโป๊ะ คืออะไร passive มันคือทำ damage ด้วย skill หรือว่าตีเนี่ย ครบ 3 ครั้งเนี่ย ตัวเองจะ วิ่งเร็ว
caught in his path. And after a few seconds,
แล้วก็โบนัส damage ด้วยแบบตู้มแบบเหมือนเวทคล้ายๆ
Chrono Break
Chrono Break
completely turns back the clock.
ใช่ มันคือย้อนเวลา
In a pinch, he becomes untargetable
โอเค เผื่อหลาย ๆ คนกำลังไอ้นี่กันในเรื่อง ใช่ ในเรื่องของ Ekko จริง ๆ เนี่ย ไอเด็กเกมคนเนี้ยมันคือเป็น feel ให้อารมณ์ feel แบบคล้ายๆสไปเดอร์แมนของในแบบในลีกมันในจักรวาลลีกเป็น feel แบบกวนตีนกวนตีนแบบเด็กเด็กเล้าตีนอะเออ มันสามารถย้อนเวลาได้จริง แต่แค่ไม่กี่วินาที ซึ่งก็ตรงกับในเกมเลย ในเกมก็ย้อนได้ไม่กี่วินาที
and rewinds to a more favorable timeline from a few seconds ago.
ย้อนเลือด ตั้ม และตรงที่ย้อนอะแม่งทำ damage โคตรแรง แล้วก็ได้stack ของที่บอกด้วย passive
Experts can throw out abilities with his damage stacking
อ่ะฮะ อันเมื่อกี้คือซ่าสาม คือมันก็คือกระโดดดึงไปดึงหนึ่งอะ
like he Ekko experts can throw out abilities
จึ๊ก อันนี้ข้ามกำแพงได้นะไอ้จึ๊กเมื่อกี้ข้ามกำแพงได้ แล้วก็คือพอกดตีอ่ะมันจะ blink เข้าไปหาตรงนั้นเลย
his damage
จึ๊บ ความเฟี้ยวของอันนี้คือถ้าอีกฝั่งกดแฟลชหรือกด skill พุ่งอ่ะมันตาม อันนี้ตามดีมากเลย โอเค สิ่งที่น่าสนใจเลย obviously หรือที่แน่นอนเลยแชมเปี้ยนตัวใหม่ 3 ตัวเด็ดทุกตัว โอเค คือในเชิงแข่งเนี่ย Nautilus คือ Big Thing กับ Ekko แต่ Pyke ต้องรอดู แล้วก็ที่ Objective มันเกิดช้าลงเนี่ย มันก็จะทำให้เห็นถึงการยืนเลนแบบศิลปะการยืนเลนก็จะสำคัญขึ้นเนาะทำให้มันดูเป็นเกมที่ใช้ฝีมือมากขึ้น โดยที่ไม่ได้ทำให้เล่นยากสำหรับ casual เข้าใจปะคือเขาทำให้เกมมันเล่นยากขึ้น แต่มันยากขึ้นใน feel ที่แบบ laning phase อยู่นาน แต่ถามว่ามันเพิ่มความยากจริงๆไหมไม่ แต่ทุกคน get เป้าวะ มันทำให้เกมมันลึกขึ้นอะแต่สำหรับคนที่เล่นชิลๆแล้วต้องไปห่วงตรงนั้นไหมไม่ต้อง ไม่ต้องชิลชิลอยู่ดีเนาะแต่ว่านั่นแหละมันเพิ่มความลึกดี ผมชอบมากบ๊ายบายครับทุกคน See ya bye ไปไปแล้ว bye